ค่ะ แล้วเราก็มาอีกห้องหนึ่งที่อยู่ข้างๆกัน
ครับผม
เมื่อกี้เราเจอกับสไตล์ที่เป็นสไตล์ที่แบบว่าคุณสามารถเข้ามาชมเข้ามาฟังแล้วก็จับต้องได้
ใช่ อ่าฮะ
เรามาห้องนี้กันบ้างดีกว่า มีความหูทองคำสุดยังไง
ห้องนี้ก็จะเป็นอะไรที่มันโหดขึ้นมานิดนึงนะฮะคือใช้อย่างลำโพง Audio Physics เนี่ยมีหลายซีรีส์เมื่อกี้ห้องเล็กห้องขนาดเท่ากันแหละแต่เป็นชุดเล็ก
ค่ะ ค่ะอืม
กว่า ก็จะใช้ลำโพง Audio Physics ในซีรีส์ของ Classic ซึ่งเป็นซีรีส์เริ่มต้นแต่ยัง Made in Germany อยู่
ค่ะ
ห้องนี้ใช้ลำโพง
อืม
Audio Physics เหมือนกันเป็นรุ่น
เหมือนกัน
Midex
แต่รุ่นใหญ่
เป็นรุ่นใหญ่เนี่ยอยู่ใน Reference Series นะฮะก็เหมือนกันจะเป็น
แต่เป็นรุ่นใหญ่กว่า
ถอดอย่างนี้ตัวใหญ่ขึ้นตัวใหญ่กว่า
ค่ะ
แล้วก็ไล่จากลำโพงมาแล้วกันก็ไปใช้แอม
ค่ะแอม
เป็น Pre Power ของ Hegel เป็นทางฝั่งสแกนดิเนเวียนเหมือนกัน
อืม
Hegel ตัวนี้คือ H30A Power Amp กับ P30A Preamp ตัวนี้คืออันตัวท็อปล่าสุดของ Hegel
ค่ะ สุดยอดแล้ว เอามา matching กับอะไรบ้างคะ
กับก็อย่างสายตัวนี้ผมใช้
ค่ะ
Mix ใช้ทั้ง Synergistic Research แล้วก็ Siltech
อื
นะฮะรวมกัน
ม
เครื่องกรองไฟก็ของ Synergistic Research ไล่ขึ้นมาก็ตัวนี้ก็เป็น DAC
DAC
Total DAC ของเป็น R2R DAC ของประเทศฝรั่งเศส ตัวนี้คือรุ่น
ค่ะ
Tri Unity DAC เป็นรุ่นรองท็อปนะอันนี้ก็ประมาณ Altus คันหนึ่ง แล้วก็มาเล่นมาที่สตรีมเมอร์ตัวนี้ของ Total DAC เหมือนกันเป็นรุ่นท็อปเหมือนกัน D1 Streamer สับราน
ค่ะ
นะฮะใช้ต้นทางคือ Roon Core ที่เป็นเล่นส่งไปห้องเมื่อกี้ได้ด้วย ก็คือ Roon Core ตัวนี้เป็นของ Pachanko Lab ประเทศฝรั่งเศสนะฮะก็
ก็คือส่งไปห้องนู้นด้วยก็คือถ้าอยากลองตัวนี้ก็คือคุณสามารถมาลองสองสไตล์
ส่งห้องนู้นด้วย เล่นได้ 2โซน สองโซนสองสไตล์แต่ว่าแนวเสียงคือผมเป็น
ได้
Music Lover เป็นหลักผมก็ยังเซตให้แบบที่ให้แบบว่าฟังเพลงเพราะ
ชอบห้องไหนมากกว่ากันคะ
ช่องนี้สิ
<laughs>
<laughs> จริงผมชอบสองห้องแหละแล้วแต่ว่าสองสไตล์ไง
หนูก็ชอบห้องนี้
ห้องนี้มันแบบโหดชั้นก็อันนี้คือซีรีส์ใหม่ล่าสุดของทาออกประเทศเยอรเอ้ยญี่ปุ่น
อ๋อญี่ปุ่น
ทาออกเนี่ยเคยทำดังมากในประเทศไทยหลายปีก่อนแล้วก็
เขามีการพูฟในเนื้อชั้นต่างๆด้วยนะ
ใช่เมื่อกี้ไปลงมาแล้วใช่ไหม
ใช่
<laughs> ใช่ถ้าออกอันนี้คือซีรีส์3 ASR 3 ล่าสุด
<laughs> ค่ะ
ห้องเมื่อกี้คือตัวเก่าของผม ASR ซีรีส์1จะมีความแตกต่างผมเป็นแฟนทาออกอยู่แล้ว
อ๋อ แล้วราคาแบบนี้แบบหูขับ
นะฮะ
power ขนาดนี้
ครับผม
ราคานี่คือจองได้เลยไหมคะ
ก็มีโปร
อื ม
Audio Physics มีโปร
อืม
Hegel มีโปร
ค่ะ
Total DAC นี่ยังไม่ได้คิด
ยังไม่ได้คิดมาคุยกับพี่ทอมมี่เดี๋ยวพี่ทอมมี่ก็คิดออก
<laughs> ยังไม่ได้คิดโปร ปาเจนโกปาเจนใช่ถ้าจะเอาเดี๋ยวคิดออก
อืม อ่า
ส่วนปาเจนโกนี่เป็น one price อยู่แล้วแต่ว่าก็มันก็คือผมเอา
<laughs> ค่ะ
ราคาสมเหตุสมผล
แต่ชอบนะ
ใช่
ชอบที่เขาแบบได้หมด
อ่ะลืมโชว์ rack โหด
แล็กอยู่ไหน
rack ข้างหลังเนี่ยโหด
แล็กอยู่ข้างหลัง
ข้างหลังนี่อุปกรณ์เสริมนะฮะก็จะมี Wi-Fi router เทพ
ค่ะ
Fidelizer ของคุณนนท์นิมิตราใช่ไหม
โอ้อันนี้เทพเลย
อันนั้นเทพ Total DAC Switch ตัวล่าสุด
อื ม ค่ะ
แล้วก็ QSA Switch ตัวเล็กนั่นไม่ธรรมดา Education Fiber Box เป็นสวิตช์เหมือนกัน
เบื้องหลัง
แล้วก็ใช่เบื้องหลังคือ
ของ power
power supply linear ของ Education อีกตัว
โอ
กองนั้นอย่าถาม้ว่าเท่าไหร่
เอ้ยขนลุก
อีโคคาคันหนึ่ง ครับผมแล้วก็อุปกรณ์เสริมที่เมื่อกี้คนช็อกกันหลายตัวคือ
<laughs> ขนลุกเลย
ไอ้ก้อนกลมๆนี้
อ่ะอันนี้เหรออุปกรณ์เสริม
อย่าแตะแรงคือ tag
ไม่แตะไม่กล้าแตะ
ของเกาหลีเป็น diffuser บนลำโพง
<chuckles>
อันนี้เป็นของที่แบบว่าคนชอบถามเยอะ แต่มาเจอไปแล้วก็จะมีช็อกนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่ามันค่อนข้างราคาสูงคู่ละ32,000
ทำไมอะคะ อ๋อน้องต้องวางในจุดที่เราต้องเซต
มันมีไม่ยากคือวางฟังเลื่อนฟัง ไปเรื่อยจนที่ตำแหน่งที่ชอบที่สุดจบ
โอ้โห
ไม่ยากไม่ยากชุดเล่นเครื่องเสียงไม่ยาก
อืม
matching system ดีๆ
คุณฝึกหูของคุณ
เอาเพลงที่คุ้นง่ายๆฟังเพลงที่ฟังประจำแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
ใช่ ค่ะแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะสำหรับห้องนี้
ก็นอกจากมีโปรอยู่ก็อย่างที่บอกว่ามีโปร Hegel
ค่ะ
Audio Physics Premier
ค่ะ
แล้วก็มีแบรนด์อื่นอีกที่ไม่ได้เอ่ย อย่างวันนี้ก็ขายของที่ไม่อยู่ในห้องผมไปหลายตัว <laughs> ซึ่งผมเป็น dealer หลายเจ้าก็จะมี
โอ้โฮ
นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นนะพี่ทอมมี่ต้องอยู่ในนี้ตลอดเลย
ก็มีไปบ้าง เพราะตอนนี้ได้การรับการสนับสนุนจาก CHO Media ซึ่งเป็น Trading Partner ที่ดีมาโดยตลอด
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ งานนี้มี BlueDog แต่ว่าไม่ได้ขายของ BlueDog มีแค่
ค่ะ
วันนี้มีแค่ Talk Rack ของ BlueDog Audio ซึ่ง BlueDog ก็ support
ค่ะ
แล้วก็มี Discovery Hi-Fi อยู่ห้องข้างพี่กิติคุณซึ่งเป็น
อื้อฮือ
partner ผมมาตั้งแต่เริ่มต้นก็เอา ให้ความสนับสนุน Hegel มานะฮะส่วนของผมเองคือปาเจนโก
อืมพี่ทอมมี่ให้ เครดิตแล้วก็รายละเอียดที่ดีมากๆเลย
จ่ายก็แหมก็เป็น trading partner ที่ดีมาโดยตลอดกี่ปีเนี่ย
ค่ะถ้าอยากได้ราคาพิเศษหรืออะไรยังไงก็มาคุยกับพี่ทอมมี่ได้เพราะว่าพี่ทอมมี่บอกว่าเปิดจองในโปรของงาน
ครับผม ใช่
BAV Hi-End Show ครั้งนี้เนี่ยก็คือเฉพาะ3วันนี้เท่านั้น
ครับผม เฉพาะ3 วันนี้เท่านั้นครับ
ค่ะ
โปรแบบเฮียสั่งลุยอ่ะ
ค่ะ
ฮะทั้งสองเฮีย
ได้เลย <laughs> โอเคสงสัยมีคนมาจองโปรแล้วขอบคุณพี่ทอมมี่นะคะ
เปล่าครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> เปล่า